ครับผมก็สวัสดีนะครับน้องๆตกปลาทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องป๋าหนวด Fishing วันนี้นะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับป๋าหนวดนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาหา ตกปลากระสูบนะครับ เป็นหมายที่ไม่ได้มานานแล้วนะครับหมายนี้คือหมายอ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ ห้วยเดียกสกลนครนะครับผม อันนี้ก็เป็นหมายข้างหลังนะครับทางท้ายๆเขื่อนนะครับผมต้องเข้ามาในป่าตาม ต้นคลิปนะครับ ผมก็จะลองมาเคาะกระสูบดูนะครับว่า จะพอมีตัวไหมนะครับหมายนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับนานมาก นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับแต่น้ำเยอะนะครับ ปกติเคยมาน้ำแห้งครับหน้าแล้งน้ำจะแห้งลงไปข้างล่างนะครับ แต่วันนี้มาน้ำเต็มอ่างเลยนะครับ เต็มเปี้ยเลย ไปไหนไม่ได้เลยนะครับแล้วก็จะลองเคาะเล่นๆดูนะครับ พอดีมาธุระนะครับมาซื้อของ ก็เลย ลองแวะมาดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นนะครับประมาณ4 โมงประมาณ4:50นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลอง เคาะเล่นๆดูตามชายป่านะครับ น้ำลึกนะครับข้างหน้านี่ขี้หมูขี้หมาต้อง มีครับประมาณ 6-7 เมตรนะครับ มาลองรอดูครับเผื่อ เย็นๆนะครับช่วงก่อนมืดนะครับเผื่อกระสูบ ขีดจะขึ้นฝูงนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไปไหนนะครับ ช่วงนี้กำลัง เข้าสู่ช่วงทำงานนะครับเคลียร์เหยื่อนะครับส่งลูกค้า นี่ก็มีเวลาช่วงเย็นนิดนึงนะครับก็มา รีแลกซ์ครับมาเล่นนะครับ เอาอะไรตีก่อนดีวะ จะลอง sinking ก่อนเลยนะครับ เลาะชายป่า หมายนี้ก็เขาก็เป็นหมายอ่างเก็บน้ำนะครับ มีเขตห้ามนะครับเขตห้ามจะเป็นห้ามช่วง หน้าสันเขื่อนนะครับไปถึง ทางท้ายสำนักงานพวก ตรงนู้นนะครับจะมีสำนักงานอยู่นะครับ แต่โซนข้างหลังอันนี้คือตกได้นะครับเอาเรือมาลงได้ครับ สัตว์ใหญ่ก็มีนะครับ หน้าดงหน้าดินลงได้หมดครับ เย็นๆอาจจะได้เห็นนะครับปลาบึกขึ้นนะครับ ตัวใหญ่ครับปลาบึกอยู่นี่ไม่มีใครเอามันได้นะมันไม่กินเหยื่อ อุ๊ยอะไรวะ เอ้า ปลาอะไรวะ ปลากัดลูกปลาไม่รู้นะครับปลาชะโดหรือเปล่า อุ้ยเหยื่อขึ้นต้นไม้ไปแล้วชิบหายแล้ว ชะโดป๊อกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเกิดเป็นปลากระสูบเมื่อกี้นี้จังหวะมันขึ้นก็ เหยื่อน่าจะผ่านมันพอดีมันถ้าเป็นกระสูบน่าจะ มีอาการนะครับ แต่ตอนนี้ผมโดนอะไรแล้วไม่รู้ ยามั้ง โอ้ย สาย ฟู่นะครับสปินฟู่ครับใครไม่เคยเห็นครับ นี่นะครับสปินก็ฟู่เป็นนะครับ สายมันค้างขอบสปูนนะครับ ตอนตีไม่ได้ดูนะครับไม่ได้สังเกต ทางนู้นไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ไปดูทางนี้มั่งนะครับ หมายก็จะดิบๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดหน้าแล้งน้ำแห้งก็ไม่ต้องขึ้นมาเดินบนเขานะครับ เราจะเดินขอบน้ำได้เลยนะครับ แต่อันนี้น้ำมันยังเยอะอยู่นะครับ เลยต้องบุกป่าฝ่าดงนะ หมายแบบนี้ถ้าปลากินผมจะเอาขึ้นยังไงวะ เห็นหมายแล้วเหนื่อยใจ หมายตำนานนะครับ โทฟี่ตัวแรกในชีวิตผมก็ได้ที่นี่นะครับ2 โล 4นะครับ น่าจะประมาณ5 ปี 6 ปีแล้วนะครับ แต่ที่ได้2 โล 4ผมได้ข้างในนู้นนะครับ ข้างโรงสูบน้ำนะครับ มาครั้งแรกก็โดนเลยครับ2 โล 4ติดใจเลยนะครับหมายนี้ กระสูบเริ่มขึ้นแล้วครับแต่ขึ้นตรงนู้นนะครับ เราจะเดินไปดู ครับมีเรือชาวบ้านด้วยนะครับ แต่ก็ลามโซ่ไว้ครับเอาไปไม่ได้ครับ ชาวบ้านเอาไว้ใส่ตะข่ายนะครับ มีตัวครับ ตัวครับ อุ๊ยกัดไม่โดน อ้าว หายไปเลย สวยแล้ว ที่สำคัญปลาไม่ขึ้นฝูงครับ ก็เลยยัง หา จับอุ๊ยโดนครับ กำลังจะบอกครับปลาไม่ขึ้นฝูงครับหาทิศทางไม่เจอครับ ปลาอะไรวะ ชะโดป๊อก หรือปลาช่อนวะ โอ้ชะโดป๊อกนะครับ ว้าว เจอแล้วนะครับต้นตอ เกี่ยวยักษ์ใหญ่นะครับ ฮึบ เฮ้ย รอดแห้วแล้วครับ หนึ่งแต้ม ไม่ตรงสปีชีส์แต่ก็คือรอดแห้วนะครับ ยังไม่ใช่สิ่งที่ตามหานะครับผม นี่นะครับ กัด sinking ป๋าหนวดนะครับ 5.5 ครับสีทองแดงนะครับ ถ่ายรูปกันครับแป๊บนึง นี่นะครับ เราก็จะปล่อยนะครับวันนี้ ไม่ตั้งใจมาเอานะครับไม่ได้เอาอะไรมาใส่นะครับ ตั้งใจมารีแลกซ์นะครับวันนี้ จะปล่อยนะครับผม หัวทิ่มตกน้ำซะละ ไม่มีตัวอะไรเลยนะครับ อุ้ย โอ้ตกใจเลย อุ้ยครับตามมาโฉบข้างหน้าหินนี่เลยนะครับ โอ้ไม่ติดนะครับ กำลังมองนู่นมองนี่เพลินๆนะครับ โอ้ยตุดเกือบแตก ไม่รู้กระสูบหรือชะโดป๊อกนะครับ โอ้ มาไม่ซุ่มไม่เสียงครับ หายไปเลย เกือบแล้ว เกือบกรีดแล้ว ทริปนี้ก็น่าจะ ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าเงียบมากนะครับปลากระสูบฝูงก็ไม่ขึ้นนะครับ เราเดินไปไหนก็ไม่ได้นะครับเดินอยู่ได้แค่นี้นะครับ โดนทักทายไป 4-5 ที 3-4 ทีนะครับ โดน4 ทีได้มา1ตัวนะครับผม ก็เป็นชะโดป๊อกนะครับ กระสูบวันนี้หาไม่เจอนะครับ ไม่รู้ไปแอบอยู่ไหนกระสูบ โอเคครับผมยังไงก็ เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมทริปนี้ก็เป็นทริปสั้นๆนะครับ กับการพักผ่อนตอนเย็นของคนตกปลานะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ